ครับ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆมือกลองทุกคนนะครับ ก็วันนี้ ก็พบกับผม Ae Drummer นะครับ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เอ่อผมได้ คิด groove มาหนึ่ง groove นะครับ ก็จะเป็นเอ่อ คือ groove นี้ผมใช้พื้นฐานของเอ่อ Paradiddle นะครับ ผมใช้ stroke ของ Paradiddle นะครับ ก็คือขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายนะครับ ก็ ลองเอามาคิดสร้างเป็น groove ดูนะครับ ก็ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่ามันจะเล่นยังไงนะครับเอ่อโน้ตชุดนี้ทั้งหมดนะครับ จะใช้เป็นคำเบ็ดสองชั้นทั้งหมดเลยนะครับ ก็ลองมาฟังดูกันนะครับว่ามันจะตียังไงนะครับ อ่าครับ เป็นไงกันบ้างครับ รู้สึกว่ามันจะเร็วไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมกำหนดบีทไว้ที่เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็มาดูกันในจังหวะเอ่อที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับ ห้องที่หนึ่งนะครับ จะเป็นเอ่อกระเดื่องนี้สังเกตว่าจะเป็นจังหวะตกตลอดเลยนะครับ จังหวะที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ก็คือเหยียบกระเดื่องเป็นเอ่อโน้ตตัวดำเลยนะครับ อ่าเป็นจังหวะตกหมดเลยนะครับส่วน hi-hat <coughs> อันนี้ก็ hi-hat snare hi-hat hi-hat snare hi-hat snare snare นะครับ อันนี้ใช้พื้นฐานของการตี Paradiddle เลยนะครับ มาดูเถอะครับ R R L R R L R L L นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตีซ้ำกันเหมือนเดิมนะครับ ชุดที่สองนะครับ อ่า เดี๋ยวลองมาดูช้าๆนะครับ ผมจะตั้งบีทไว้สักประมาณแปดสิบแล้วกันนะครับ อ่า นะครับ เอ่อ คิดว่า groove นี้ก็จะ เป็น groove เอ่อ พื้นฐานที่ผู้เริ่มฝึกเล่นกลองชุดนะครับ เอ่อ ควรจะฝึกไว้ใช้กันนะครับ เพราะว่า groove นี้มัน เอาคือแบบเอาไปใช้ใน pattern บาง pattern ได้หลาย pattern นะครับ แล้วก็ รวมถึง fill in ด้วยนะครับ ก็นำไปสามารถนำ groove นี้ไปใช้ได้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากเลยครับ คือใช้พื้นฐานของเอ่อโน้ตของ Paradiddle Stroke Roll นะครับ เป็นขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายนะครับ ก็เริ่มฝึกจาก beat ช้าๆก่อนเลยก็ได้นะครับ เริ่มที่ แปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ เอ่อ ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ แล้วแต่นะครับว่าเราจะฝึกได้ถึง tempo เท่าไหร่นะครับ หรือบางคนอาจจะฝึกได้ถึงประมาณ tempo หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีกับตัวเราเองด้วยนะครับ ก็เป็นการพัฒนาฝีมืออีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็ ลองมาดูกันช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับนะครับ ก็จะเห็นห้องสุดท้ายนะครับ จบเป็นตัวดำแค่หนึ่งจังหวะนะครับ ก็ <coughs> วันนี้เอ่อ ผมก็มีคลิปมาแนะนำไว้เอ่อประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมือกลองทุกคนนะครับ ก็ จะ เรียกว่าได้รับเอ่อ ความรู้เรื่อง groove ใหม่ๆ นะครับ ก็คงจะเข้าใจกันดีนะครับ ก็ วันนี้ก็ ขอฝากไว้นะครับสำหรับคลิปหน้าก็ขอให้ติดตามชมกันด้วยนะครับ ว่าจะมีอะไรมานำเสนอมีเทคนิคอะไรใหม่ๆ หรือว่ามี โน้ตเพลงอะไรมานำเสนอก็ขอให้ติดตามชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ ต้องลองติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ